สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Sompied channel อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Sompied จะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปเพาะถั่วงอกในตะกร้ากันนะคะสำหรับวันนี้เป็นวิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ผลการทดลองปลูกถั่วงอก 3 แบบนะคะ แบบตะกร้าสีชมพูคือ แช่น้ำ 8 ชั่วโมง ใช้ตะกร้ารูถี่ แล้วก็สีเหลืองก็คือใช้ตะกร้ารูห่าง แช่น้ำ 8 ชั่วโมง ตะกร้าสีขาวก็คือไม่แช่น้ำนะคะ ใช้ตะกร้ารูถี่นะคะ
นี่นะคะเป็นวิธีการนะคะ เตรียมถั่วเขียวเลย เป็นวิธีการที่เราจะไม่แช่นะคะ เราจะใช้ถั่วเขียวอยู่ที่ ประมาณ200 กรัมนะ เราจะล้าง ให้ถั่วเขียวที่ลอยนะคะ ออกไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะคัดเอาแต่ตัวที่เป็นเมล็ดที่ลอยนะคะ ออกไป คัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมผ้าขนหนูที่จะใช้นะคะ ถัดไปนะคะ เรามาเตรียมผ้าขนหนูนะคะ ชุบน้ำ ให้เปียกเลยนะคะ เพื่อเราจะเอาไปปิด ถั่วเขียวของเรา เตรียมกะละมังกับตะกร้าไว้แล้วนะคะ กะละมังเพื่อเอามารองน้ำนะคะ แล้วก็ตะกร้า1ใบค่ะ แล้วเราก็จะใส่เมล็ดถั่วเขียวที่เราได้ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเกลี่ย ให้ทั่วเลยนะคะ วิธีนี้นะคะ เราจะไม่แช่ถั่วเขียวนะคะ ใช้เวลาประมาณ3วันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ ผ้าชุบน้ำนะคะ ปิดเขาไว้เลย ผ้าขนหนูเราอาจจะเป็นสีมาบ้างนะคะ ปกตินะคะ เพราะเราใช้เพาะถั่วงอกหลายรุ่นแล้วนะคะ ก็ปิดเขาให้ มิดเลยค่ะ
ปิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำกันค่ะ รดเขาให้ชุ่มเลยนะคะ เขาชอบน้ำ เราจะรดน้ำอย่างนี้วันละ1ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าปิดให้มิดเลยนะคะ ป้องกันแสงเข้า เดี๋ยวเรากลับมาดูในวันถัดไปค่ะ ว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตหรือเปล่านะคะ วันที่2แล้วเรามาดูกันถั่วงอกที่เราเพาะเอาไว้นะคะ เพาะแบบไม่ได้แช่นะคะ ว้าว น้องเริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำเลยค่ะ รดน้ำเลยนะคะ รดให้ชุ่ม เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุมผ้าเลยค่ะ จะคลุมผ้าเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูในวันถัดไปเลยนะคะ แล้วนะคะ ในการเพาะถั่วงอก เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ เป็นการเพาะถั่วงอกแบบไม่แช่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านในเลย ครบ3วันแล้ว ทะแดน หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้ว่าแบบที่แช่น้ำจะดีกว่านะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ตะกร้านี้นะคะ เป็นแบบแช่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดู นี่แบบแช่น้ำนะคะ 3วัน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาถั่วงอกที่ไม่แช่น้ำนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นถั่วงอกที่แช่น้ำนะคะ 8 ชั่วโมง จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ คนไหนอยากเพาะถั่วงอกกินเองนะคะ ก็ ลองใช้วิธีแบบแช่ดูนะคะ ก็จะได้หน้าตา แต่พูดจริงๆว่า แบบที่ไม่แช่ก็สามารถเจริญเติบโตได้ถ้าเราวาง ตะกร้าแบบดีนะคะ ตะกร้าแบบดีแล้วก็มีน้ำทั่วถึงเขาก็จะเจริญเติบโตได้แบบนี้เหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้กับ ตัวนี้ แช่น้ำนะคะ ก็จะได้ลักษณะเหมือนกัน แต่ส่วนที่ไม่โตเพราะว่าน่าจะไม่โดนน้ำนะคะ แบบแช่น้ำก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บออกจากตะกร้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตะกร้าที่มีรูห่างนะคะ ตะกร้าที่เพาะแบบแช่น้ำเหมือนกันนะคะ แต่มีรูห่างนะคะ รูห่างแบบนี้ น้องก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ รากก็จะแทงได้น้อยนะคะ แล้วก็ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ไม่เหมือนตัวนี้นะคะ เป็นตัวแช่น้ำอันเดียวกัน ต้นตรงสวยนะคะ รากโผล่นะคะ แบบนี้เลย ต้นตรงสวย รากโผล่นะคะ นี่ก็เป็นการทดลองแบบถั่วงอกเพาะแบบแช่น้ำนะคะ 8 ชั่วโมง แล้วก็ตะกร้ารูถี่นะคะ
ส่วนอันนี้ แช่น้ำเพาะแบบแช่น้ำ8ชั่วโมงแต่ตะกร้ารูห่าง ไม่มีรากโผล่นะคะ แล้วก็อันนี้ ไม่แช่น้ำนะคะ แล้วก็ตะกร้ารูถี่ รากโผล่บ้างนะคะ นี่นะคะถั่วงอกที่เราได้เพาะเอาไว้นะคะแบบนี้นะคะแบบที่ไม่แช่น้ำนะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บผลผลิตเลยค่ะ เราจะ ใช้ตัดรากออกแบบนี้นะคะ หน้าตาถั่วงอกที่เราเพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Sompied ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ